สวัสดีครับ พี่น้องหมู่ปายอ้ายชายหญิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย สปป.ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป ออสเตรเลีย อเมริกา นิวซีแลนด์ ฮอลแลนด์ เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน สิงคโปร์ เมียนมา มาเลเซีย อิตาลี เกาหลี ญี่ปุ่น เยอรมัน <laughs> มื้อนี้ตาดุยละพาพี่น้องมาเบิ่งหรือว่ามาชมนะครับเนาะ ฮังต่อที่เฮาทีมงานที่ว่าที่ทีมงานไอ้ผู้บ่าวใหญ่ไทบ้านโนนเพิ่นได้ไปเก็บนะครับเนาะ ไปเก็บมา ตอนไปเก็บหั้นไม่ได้ไปถ่ายทำ เพราะว่ามันอุปสรรคมันหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งว่าเฮาเก็บมาแล้วเฮาเอามาไว้ในเลย ลักษณะวิธีการเอาไว้ แล้วก็เอาไว้ห่างจากหม่องคนอยู่ เอาง่ายก็ดีนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ตาดุยละพามาเบิ่งครับผม ก็มื้อแลงตาดุยจั่งละไปอัดหรือว่าไปถ่ายทำการย้าย การโยกย้ายฮังต่อในยามราตรีหรือว่าตอนกลางคืน เมื่อคืนนี้ตาดุยหึ้นไลฟ์สดเนาะ ตาดุยก็เลยไม่ได้ไปถ่ายทำเมื่อคืนนี้ ก็เลยมาเอาเฮอเบิ่งว่า เฮาถ่ายทำมาแล้ว เฮาเอามาไว้ประมาณนี้ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ป่ะผม พี่น้องไปเบิ่งนำผมเลย นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นฮังต่อหัวเสือที่เฮาได้ไปโยกย้ายหรือว่าไปอัดเนาะ ภาษาผู้ไทยเขาเรียกว่าไปอัดต่อนะพี่น้อง ไปอัดมาแล้วเฮาก็เอามาไว้ มาเก็บไว้ประมาณนี้ มาห้อยไว้ แล้วก็คือห่างจากมันหม่องคนอยู่เลย ลักษณะการเอาไว้ก็คือฮังต่อมันยังน้อยอยู่ เฮาต้องเอาไว้ในน้ำพี่น้องเอ้ย เพื่อกัน เรียกว่ากันมด เพราะศัตรูอันร้ายกาจของต่อหัวเสือก็คือตอนฮังมันยังน้อยๆ ก็คือมดนะครับเนาะ มดแล้วเฮาไปกินลูหรือว่าไปกินนางของเพิ่นนะครับเนาะ ก็เลยต้องได้เอาแช่น้ำไว้นะครับเนาะ <laughs> อาจารย์ไม่ได้มดเฮาเรียบร้อยพี่น้อง นี่เฮาก็เอาไว้ในขอบสระประมาณนี้นะครับ กับวิธีการเก็บรักษาหรือว่ามองไว้หรือว่ามองเลี้ยง แต่สำหรับผู้เริ่มไม่ได้หนองสระ เพิ่นก็เอาไปฝังใส่ดินธรรมดาไว้ก็ได้ แต่ว่าต้องใช้น้ำมันดำนะครับเนาะ ไปเคี่ยนเงาไม้นี่ครับเนาะ ประมาณไอ้เงาประมาณเคิงๆ นี่แหละครับผม เพื่อกันมีเหือมดหื้น อันนี้ก็เป็นอีกฮังหนึ่งนะครับ ในที่เพิ่นไปอัดมาเมื่อคืนนี้ แต่ตาดุยไม่ได้ไป เพราะว่าตาดุยคาไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ <laughs> คานั่งเว้าแวะๆๆๆ อยู่นะพี่น้อง ก็เลยไม่ได้อันภาพตอนไปอัดหรือว่าไปเก็บฮังต่อ แต่มื้อแลงตาดุยละไปถ่ายทำให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คืออีกสองฮังนะครับเนาะ ปีนี้ก็เฮาละได้ฮังต่อประมาณ 7 8 9 10 ฮังเลยล่ะ คิดว่านะครับเนาะ แล้วก็มันอยู่ในสถานที่ที่เฮาไปโยกย้ายไม่ได้ ก็คืออยู่ในต้นไม้สูง ก็ได้ปะได้ปล่อยไว้นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นลักษณะอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะ ปกตินี่มันละเต็มเลยนะครับ อ้อมหนองสระเลย <laughs> เพราะว่าปีที่ตาดุยเอ็ด YouTube ใหม่ๆ ตาดุยปีนั้นได้ 30 กว่าฮังพู้นเลยพี่น้อง เอามาอ้อมสระไว้เลยนะครับเนาะ นี่ก็คือประมาณนี้พี่น้อง ลักษณะการเอาเก็บรังต่อเนาะ อยู่ในน้ำก็มีว่าซั่น โอ้ย แผ่นลงไปยังในน้ำเนาะ <laughs> นี่ก็แผ่นให้เบิ่งว่าลักษณะเนาะ การไว้ฮังต่อของเฮาประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณขอบมกขอบเจอเด้อ อ้ายชายหญิงผู้เพิ่นเฮามาเบิ่งนะครับเนาะ <laughs> เฮามาเบิ่ง เฮามาชมนะครับ หลังแน่ เอาเฮินไปบ่เทิงผู้ โอ้ ตาดุยนี่ นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกสองฮังนะครับเนาะ ก็รู้สึกว่าใหญ่เร็วเด้อครับ คันเฮาเอามาเลี้ยงนี่ครับเนาะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเด้อ ผู้เลินมีได้ความชำนาญหรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเนาะครับเนาะ ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าต่อนั้นมันมีพิษร้ายนะครับเนาะ ขอบคุณครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตบาดคำจบลงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นมื้อแลงนะครับเนาะ ตาดุยละไปถ่ายทำแล้วก็คอยติดตามชมเบิ่งว่าคลิปต่อไป ตาดุยละพาพี่น้องไปอัดมันละเป็นแนวเลอ ทุลักทุเลขนาดเลอเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับผม